มาครับวันนี้พามาชม สวนทุเรียนพี่สวนทุเรียน12ไร่ นี่ฮะ เป็นสวนทุเรียนอายุก็ประมาณ3ปีแล้วเนาะที่เห็นอยู่ทั้งหมดเลย วิวเขาสวยๆเลยพี่ มีบ้าน2หลัง นี่ฮะ12ไร่เจ้าของเปิดไว้ที่ 500,000 พี่ไร่ละ 500,000 ที่ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี อันนี้เราถ่าย ย้อนแสงหน่อยเลยพี่ เดี๋ยวจะให้ชม นี่ฮะ ในพื้นที่ทุเรียนก็ที่ปลูกอยู่ก็รวมๆ400ต้นนะ300กว่า แล้วก็ลงใหม่ต้นเล็กๆอีก100กว่าฮะ ก็จะมีบ้านสวนฮะระบบน้ำไฟประปาพร้อมเลยนะพี่ ระบบไฟน้ำประปาพร้อม ก็จะมีบ่อบาดาลอยู่ด้านล่าง ฮะก็ระบบน้ำก็จะอุดมสมบูรณ์แล้วก็วิวเขาสวยๆนะพี่นะ นี่ฮะ ต้นก็ประมาณ เท่าน่องเราเนาะขาเราเนาะต้นนะฮะลำต้น3ปีฮะ ก็มีเล็กมีใหญ่มากเนาะ แต่ส่วนมากก็จะใหญ่ๆหมดทั้งหมดแล้วนะทั้งสวน ที่มองเห็นนี่ฮะ สวยงามจริงครับพี่ อันนี้อยู่ที่ตำบลชมอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี พื้นที่นี้เป็นเอกสารสิทธิ์พรบ5นะครับพี่ สวนทุเรียน ระบบไฟมี ในนี้ก็จะมี เขาเรียกอะไร มีลองกองประมาณสัก10กว่าต้นเนาะ แล้วก็ มังคุดก็ประมาณใกล้เคียงกัน มังคุดก็ประมาณใกล้เคียงกัน นี่ฮะ การเดินทางก็กรุงเทพถึงแปลงประมาณ 80-90 โลนะไม่ไกลไม่ไกล 80-90 โลเนาะ วิ่งเส้นรังสิตนครนายกแล้วพี่ใกล้แล้วก็เลี้ยวซ้ายถ้าเข้าตัวอำเภอบ้านนา ที่เห็นหมดก็ต้นทุเรียนทั้งหมดแล้วนะพี่ทุเรียนทั้งหมด นี่ฮะ ภาพก็จะสดใสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ดูเหมือนแบบลายๆหน่อยนิดหน่อยนะไม่เป็นไรนะพี่นะ นี่ฮะสวนทุเรียน สนใจก็ ติดต่อฮะเบอร์โทรนัดดูที่ได้ทุกวัน 4583 080 596 6917 ฮะ 080 596 6917 ฮะ สวยงามนะพี่ ทุเรียนงามดีจังเลย อันนี้ฮะ เราก็จะ พามาชม ในพื้นที่ก็ล้อมรั้วหมดแล้วฮะ ตอนนี้ผมมา เจอเห็ดครับ นี่ฮะ เห็ดอะไรมันใหญ่ขนาดนี้พี่ เดี๋ยวให้ ท่านผู้ชมดู โหใหญ่มากเลยพี่ นี่เนาะ ใหญ่จริงฮะ ดูโคนฮะ ดูมือผมเนี่ย ดูมือผมเนี่ย ยังไม่ได้ครึ่งเลย โอ้เห็ดอะไรเนาะนี่ ใหญ่จริง เห็ดโคนหรือเปล่า ไม่ใช่ ดูที่พี่ใหญ่กว่า มือผมอีก เนี่ย กลางๆเลยเนี่ย ใหญ่มาก โอ้เห็ด รวมสมบูรณ์ฮะ ดูลำต้นนี่พี่ ดูลำต้นผมจับเลย เต็มมือเลย ใหญ่มาก พามาชม <laughs> ทุเรียนต่อพอดีเจอเห็ดนะ นี่ฮะมีบ้านหนึ่งหลังแล้วก็บ่อบาดาลน้ำระบบน้ำทั้งหมดนะครับพี่ สนใจครั้งครับ 092 380 4583 ครับผม